สวัสดีครับ ชาว MR.OAT แปดแปดแปด คลิปนี้ผมก็จะไปดูหนังที่ผมชอบดูใน Netflix นะ หมวกขยับกล้องก่อน
나에게 는 비밀 이 있 다.
ผมก็จะแนะนำหนังที่ผมดูไปแล้ว หรือยังไม่ดูที่ผมอยากดู ที่ผมชอบ ผมก็จะมาอยู่ใน อี พี นี้
전학 첫날인데 늦겠다. 다녀올게.
จะมีหนังเกาหลี หนังอินเดีย หนังไทย หนังสยองขวัญ มีหลายหนังคุณผู้ชมต้องดูให้จบ ผมก็คัดคัดมาที่ผมชอบนะ หรือว่าใครชอบเรื่องไหนก็คอมเมนต์ได้คุณผู้ชม อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ได้ดูว่าอืม ช่องผมมีคนดูอยู่ คอมเมนต์มาเยอะก็ได้คุณผู้ชม
누 군 가 삭제하고 있 다.
มันตื่นเต้นดิ คุณผู้ชมหนังนี้เป็นหนังปีที่แล้วนะ ที่ผมชอบ
나 에게는 비밀이 있 다.
moving เป็นหนังเกาหลีที่ผมชอบ ผมดูตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบอะ
전학 첫날인데 늦겠다. 다녀올게.
ว้าว เรื่องนี้ว้าวมาก ทุกคนต้องมาดูเอง แต่ละคนจะมีพลังพิเศษเป็นของตัวเองอยู่ใน ดิสนีย์นะผู้ชม
누군가
로 갚아줘.
bigmouth ผู้ชม
악이든 호의든.
หนังเกาหลี
어 디서부 터 거 짓이 고 어 디까지가 계획이야?
ตามล่าหาทองที่หายไปผู้ชม เลยเลยทำให้พระเอกไปเป็น
세상에서
เจ้าพ่อในคุก
내가 그 사람을 제일 잘 아니까.
온갖 잡쓰레 기들이 다 있어.
เรื่องนี้ผม ผมให้คะแนนว้าวนะ ว้าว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 เลยผู้ชม
내 가 왜 빅마우스인지 똑똑히 보여줄 테니까.
ผู้ชมหนังนี้ก็เป็นที่ผมชอบเลยเรื่องนี้
우리 아버지 돌아 가실 때 지는 아무것도 안 했으니 까.
มือนรกพระเจ้าคลั่ง เป็นหนังเกาหลี พระเอกเหมือนพระเอกมีมือวิเศษจาก
솔직히 말씀드리면 이게 정상보다 훨씬 더 건강하신 편입니다.
จากอะไร ไม่รู้เลือดท่วมเลยวะ
근데 이거 왜 이래요?
น่ากลัววะ
집 남쪽에 십자가가 있대.
십자가.
거길 가면 널 도와줄 사람이 있어.
ชมกันได้ Netflix ไม่รู้ออกไปยังนะ มือนรกพระเจ้าคลั่งนี่ไปชมเทอมสอง
มันเป็นของที่คณะทำให้รุ่นพี่เราคนหนึ่ง
ที่ผมดูไปแล้ว ผมแนะนำผู้ชมไปดูเป็นหนังสยองขวัญ
ทุกปี ในช่วงใกล้วันรับปริญญา
น่าดูมากเลยผู้ชม
มักจะมีนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ
หนังนี้เล่นกี่ปีแล้วผมจำไม่ได้แต่ดูทีไรก็
เสียชีวิตลงที่ตึกนั้นอย่างไร้สาเหตุ
สนุกคุณผู้ชม
เตียงที่แทนนอนอยู่อะเป็นเตียงสีหรือเปล่า
น่ากลัวผู้ชม
เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
เตียงสี่ผู้ชม เทอมสามสยองขวัญ ไม่รู้ว่าสยองขวัญไหมแต่หนังนี้มาวันที่สามสิบพฤษภา น่าจะต่อจากเทอมสองคุณผู้ชม เป็นหนังที่ผมแนะนำเลยผมชอบ รอไปชมกันได้เลย ไม่เสียงเหมือนในเกม ไล่ผีเลยวะ เทอมสาม ของแขกผู้ชม
หลินเหรอลูก
ดูสิ
หลิน
ว้าว ลาบูบูลาบูกินอะไรลาบูบู ลาบูบู
ของแขกที่ทำใส่ครอบครัวไง
ว้าว
กูรู้ ว่ามึงหาทางแก้ไม่ได้
อยู่ใน Netflix คุณผู้ชมเพื่อใครอยากดูผมดูไปแล้ว ผมจะไม่ spoil เลยทั้งสิ้น เป็นเรื่องที่ผมชอบ ลืมชม คุณผู้ชมเรื่องนี้ธี่หยดตอนนี้ไม่ดูใน Netflix ครับคุณผู้ชมปะ ผมจะไม่ spoil นะผมจะบอกเรื่องนี้เหมือนผมดูไปแล้วว้าวมากคุณผู้ชม อืม เดี๋ยวผมปิดไฟเพื่อสร้างบรรยากาศเลยนะ
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมบอกว่าเรื่องแปลกๆมันหนาหูขึ้นทุกวัน
ลืมไปดูผู้ชมใน Netflix
ใครจะอยู่ก็อยู่ข้าไม่อยู่แล้ว
อาลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกันแต่มันเกิดอะไร
ท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นหนังเกาหลีนะผู้ชม exhuma
밑도 끝도 없는 뭐 그냥
부자예요?
ว้าว ตอนนี้ Netflix ไม่มีนะ ดูได้ที่โรงภาพยนตร์ แต่ไม่รู้มันออกไปยังนะผู้ชมแต่เป็นหนังที่ผมชอบ
도저히 모르겠다. 박정우 씨 우리한테 뭐 숨기는 거 있죠?
대살구슬 해보죠.
ลืมไปชมกันถ้าเกิดยังไม่ออกจากโรงนะผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผู้ชมเรื่องนี้เป็นหนังผี
นี่ก็บ้านฉันเหมือนกัน
อนง
ฉันอยู่มาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ
ผมดูเป็นแนวนะเป็นแนวตลกนะ
แบบเนี้ย สงสัย
น่าจะมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมผู้ชม
ผมกำลังจะทำบ้านผีสิงมาช่วยเป็นนักแสดงให้หน่อย
จ
จริงๆผม
น่าดูน่าดูผู้ชม
การเป็นนักแสดงอยู่เหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้ผมยังไม่ดูนะผมแนะนำไว้ โอ้เรื่องนี้ดาราเยอะนะผู้ชม อย่าลืมไปชมกันหนึ่งพฤษภา
ได้ทันเวลา
เรื่องนี้สาธุท่านผู้ชมผมเคย นั่งดูตัวอย่างนะแต่นี้ผมไปดูจบไปแล้วมันมากผู้ชมถ้าเกิดใครที่ชอบดูหนังแบบแนวธุรกิจหรือว่าอะไรแบบนี้ทำธุรกิจก็ไปดูเรื่องนี้ได้
ที่บอกว่าหมุนเวียน
มันมาก
ปี แต่มันไม่มีใครมาตรวจสอบแบบจริงๆจังหรอกว่าแต่ละวัดหาเงินมาได้ไง
แล้วมันจะไม่ผิดกฎหมายเหรอ
ทำธุรกิจเฮียอะไรมันก็เสี่ยงหมด
สาธุผู้ชมลืมไปดูมีใน Netflix แล้ว
ให้วัดมันดัง
ท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็มัน roadhouse แต่นี้ไม่มีใน Netflix มีใน Prime Video ท่านผู้ชม
นี่มันไม่ใช่โรงแรมนะคุณ
ผมจะจะไป
ถ้าใครชอบการชกมวยหรือว่าอยากดูโพสต์มาโลน
ฉันมาคุยกับคุณฉันเป็นเจ้าของ roadhouse ที่ฟลอริดา
ก็ไปดูได้ roadhouse
แต่พักนี้มีแต่ลูกค้า
แต่ที่ผมชอบผมดูไปแล้วเรื่องเนี้ย
ฉันจ่ายให้อย่างงามเลยนะดูจากสภาพรถคุณคุณต้องการเงิน
แล้วก็มีนักมวย
ของผม
อีกคนหนึ่งมาเล่นด้วย
ผมรู้คุณเป็นใครเอลวูด
천억 해야죠.
เรื่องนี้ bloodhounds
원하는 게 뭐예요?
พระเอกเป็นนักมวย หมัดซ้ายหนักหมัดขวาหนักนะผู้ชมผมดูไปรอบนึงอะ Netflix สนุกมาก ท่านผู้ชมไปดูกัน แรกพระเอกจะอ่อนแอหน่อยแต่ถ้าเกิดขึ้นสังเวียนนะ
채권들만 아주 나게 신났지.
เหมือนแม่พวกเขาไปกู้หนี้นอกระบบมาพระเอกก็ต้องไป
등쳐먹기가 좋아요.
แบบคนปล่อยหนี้นอกระบบก็ปล่อยแบบเถื่อนอะพระเอกเลยต้องจัดการ
난 명길이와 스마일 캐피탈을 완전히 끝낼 거다.
bloodhouse ผู้ชม
제가 할 줄 아는 건 힘쓰는 것밖에 없지만.
ไม่รู้ออก ไปยังนะ Impossible ผู้ชมหนังเกาหลี จะแย่งกันเป็นประธานเรื่องนี้ผู้ชม เป็นหนังผมดูจบไปแล้วแบบน่าดูมาก
우리 힘들게 하고 무시했던 것들한테 보란 듯이 복수하자.
ตอนแรกพระเอกจะ
내가 앞으로 뭘 해야 될지
กับลูกเจ้าของประธานบริษัทเป็นเพื่อนกันผู้ชมข้างหลังมันหักหลังกัน
이러니 내가 안태호를 사랑할 수밖에.
เพื่อนพระเอกอยากเป็นประธาน
나 강호의 현직
แต่มันใช้วิธีสกปรกคุณผู้ชม
걱정 마.
อย่าลืมไปดู Impossible
내가 완벽하게 만들 거니까.
ในนะ
핵심만 말할게.
ดิสนีย์
드디어 우리의 계획이
island ผู้ชม เป็นหนังปราบปีศาจมีชาอึนอู แล้วก็พระเอกคนชื่ออะไรไม่รู้ผมจำได้ผมเคยดูไปเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยเป็นหนังน่าดูอยากให้ผู้ชมไปลองไปดู ชาอึนอูจะรับบทเป็นหมอผีนะ คุณผู้ชม island ที่ทางดูระบบเป็นหมอผีนี่ก็น่าเป็นพระเอกเรื่องนี้นะ
안 되는 거였어.
Monkey Man ท่านผู้ชมยังไม่มาผมอยากรู้มากเรื่องนี้ตบท้ายเลย Monkey Man จะปิดคลิปแล้ว
Every day
เป็นหนังบู๊คล้ายๆจอห์นวิกเลยเล่นกับเลือดสาดเลย
To every prayer. I call her Nikki.
เอ๊ะ
Minaj. Big bumper. Nice headlights. Let's boogie.
อย่าลืมติดตามไปดูผู้ชม Monkey Man
Banyak uang dari ortu, dari ortu. Omong kosong dengan jam dua yang sama-sama nafsu. Jalan susah terganggu.
Ting ting mari sini
Bisa bawa dia,
tertamu di leher.